ทดสอบว่าใครมีแรงเยอะประกันนะ
ไหนอะ
เนี่ยป้านั่งป้านั่งตรงนี้ป้านั่งนี้
โอเคโอเค
นี่นี่
อืม
นั่งล่างดิ
นั่งล่างนั่งล่าง
โอเค
มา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 นั่งล่าง มา
นั่งมาข้างล่างอะเพื่อน
งัดข้อกันงัดข้อกัน
เฮีย
อามาอามาอามานี่เอาดึงมานั่งนี้
เอามางัดข้อกัน มา มาดูนะครับ ว่าป้ารัตนากับหมอปลางัดข้อกันเนี่ยใครจะชนะนะครับอ่ะป้ามา ตั้ง
อ่ะป้าตั้ง
ตั้งดิ
ตั้ง
อุ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยวพี่โนตก็มายิงกูละ
มาแข่งงัดข้อกันมา
เอาแข่งงัดข้ออ่ะ
ถ้าใครชนะได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะ
เออ
ไม่เอาหรอก
เออเออเออ
เอาหันมางี้เร็ว เอา
เดี๋ยวพี่
มาได้แข่งด่ากันนะแข่งด่ากันคุณชนะ
เขาจะเอาปืนมายิงแน่
ถ้าแข่งด่าผมยอมจากงัดข้อก่อน
อืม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 ไม่ยอม
เร็วมาจับมานี่เร็ว
เอาเลยทำเร็วอาม
ป้า
เอาตั้ง
อามตั้งอามตั้งศอกทำให้ยายอยากจะ
แข่งงัดข้อ
เอาเอาแขนตั้ง
ไม่รู้เรื่องหรอกไปตั้ง
ตั้งมาเงี้ย
ก้มก้มลง
ตั้งทำไมล่ะ
ตั้งศอก เออ
เฮ้ยเป็นง่อยเห
ตั้ง
ตั้งศอก
รอ
ข้อ
เดี๋ยวเหอะนะพี่โนตจะยิงมึงแน่
งัดข้อไง
รู้จักงัดข้อไหม
เฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยวมาก็เต็มที่หมดเลย
งัดข้ออ่ะ
รู้จักงัดข้อไหม
ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นเลยนะ
ป้านั่งพับเพียบดิ
อืม
อืม
มาเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
หันมาเงี้ย
นั่งดีนั่งดี
หันมาเงี้ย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 เออ
จับศอกตั้งอามอามทำจับจับจับศอกตั้ง
เอา
อ่ะ
พี่โนต
เอาข้อศอกตั้ง
ต้องต้องจับศอกตั้งถึงจะ
เอามา เอาก็
แกไม่รู้เรื่องหรอกเออทำให้แก
ตั้งตั้งตั้งเอาลงล่างเนี่ยเออ
เออ
แล้วงัดกันว่าใครชนะ
เออใช้แรง
โอ้
อย่างนี้เออ
เอาทำไมอ่ะ
เอออย่างนี้แหละ
เดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลย
ป้า
แล้วนั่งแบบนี้นั่งแบบนี้เร็วงัดข้อกัน
งัดข้องัดข้อ
สงสั่งการ
เออเออ
เอานั่งเอาข้อเอาเอาเอาศอกตั้งลง
มาสองตั้ง
นั่งงัดข้อกัน
อ่ะ
เออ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 
เออ แล้วป้าผลักไปลงนู้นผมผลักมาเงี้ย
เออเข้าใจไหม
ผลักกูทำไมอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวมากัน
มานั่งให้ถนัด
เฮ้ยเขาเรียกว่างัดข้อ
ข้อไง
ไอ้แม่
อันเนี้ย
อย่าทำไมเฮ้ยอย่าดิ
เหี้ยโว้ ย มากันเต็มนะ
เออตั้งลง
แล้วแข่งงัดข้อ
โว้ย
งัดข้อกันเร็วเรา
เนาะทำอย่างนี้นะพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
แล้วแข่งงัดข้อ
เอออย่างนั้นก็เอาจับตั้งจับศอกตั้งอาม
เร็ว อ่ะอาจับให้แกนอนแบบนี้
เออ
อ่ามา
เออนะ
อ่ะ
แล้วป้าก็งัดผมให้ลงไป
อ่ะ
ใครแพ้โดนตบปาก
เออเออเออ
ป้าเฮ้ยเดี๋ยวบ้านกูมากันเต็มที่เลยถือปืนน่ะ
ป้า งัด
เร็วเร็วดิ
เออ
ข้อ
งัดคอกัน
เฮ้ย
แข่งงัดข้อ
นี่นะมากันเต็มที่นะพระสงฆ์บอก
เออเออ
ก็ให้งัดข้อกันไง
จะไปงัดกับมึงทำไมเล่า
ก็อยากรู้ว่าใครแรงดีกว่ากันไง
เออเออ
แต่ถ้าเรื่องด่ายอมครับ
ยอม
งัดคอลงก่อนนะอ่ะเร็ว
เอาเร็ว
ไม่ต้องเอา
แข่งแข่งข้อแข่งข้อ
เอาเร็วเอา
เอาเอาเอาข้างไหนข้างซ้ายก็ได้เอาเอา
เอาแอะ
ข้างไหน
เอาข้อสองตั้ง ไม่สับ
เอ้ยไม่สับ
ไม่สับดิ
โดนแน่เลยเขาจะยิงหัวมึงน่ะ
ไม่สับ
งัดคอ
แข่งงัดข้อ
กูเรียบร้อยนะกูไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
เอาทางนี้ยาวไปนู้นเลย
ถ้าชนะได้เงินรางวัลหนึ่งล้าน
ไปเนี่ยเอาใหม่
โอ้ไม่เอา
บาทนะ
ไอ้นั่นเอาอ่า
ไม่เอา
เอาเร็ว
น้องอามอามจับ
อามจับ
จับจับศอกตั้ง
เดี๋ยวนะ
อามจับศอกตั้ง
มามาเอามา
แก
ตำรวจ
กูก็หมุนแก
เร็ว
ปืนเลยเดี๋ยว
ก็หมุนกูจะได้งัดไหมเนี่ย อ่างัดกัน
ป้าหนักเอาเอาลงมาหนัก
อ่ะ
ฮะ
เออเอออย่างนั้นแหละเออป้า
เออ
เอาเอาเลยนะ
ป้าป้ากดอาจารย์หมองระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยป้า
เอาเริ่ม
เบาๆโอ้ย
ป้าเร็ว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 เออเออฉลาดไม่ฉลาดเลย
เอามือเดียวเฮ้ย เอามือเดียวเดี๋ยวอย่าโกงดิ
เออฉลาดเลยเอาสองมืออะ
ตามแมว
เออ
ยัง
เฮ้ยยังยังไงเลยเด
เออ
เฮ้ยเอามือเดียวคุณเอาสองมือไม่ได้
เออเออ
มึงโดนยิงแน่เลยพระ
เออ
เอาแล้ว
จัดการ
ฉลาดฉลาดแล้วเอาสองมืออ่ะ
เอาไหม เร็วเร็ว
ป้าเอามือเดียวดิ
ป้ารัตนาสู้
ไอ้กับผมทำไมวะ
ชิบหายไววอด
ไม่ ไม่ต้องหมุนเอาอยู่ตรงนั้นนะเออเอาไหม
เออ เอาเอาจับเข้ามา
เต็มที่เลยป้าเร็ว
มา
ป้า
มามา
เออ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 
เออ
พระก็จัดสรร
เอามา
จับ
เอางัดกันเอา
เออ
เอาเลย
เอ้ย
เอามือเดียวดิ
ได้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 ฉลาดไหม
เฮ้ยเอามือเดียวอย่าโกงดิ
ฉลาดไหมอ่ะฉลาดไหมอ่ะ
เฮ้ย มือเดียวกูไม่ไหวโว้ย
อ้าวอ้าว
เฮ้ยอย่าโกงดิไม่โกงดิ
เออ
มึงนะเดี๋ยว
เออ
ป้าอย่าโกงดิ
ไม่ได้ป้า
ป้าอย่า
เอามือเดียวดิ
ป้าใช้มือเดียว
ปืน
ใช้มือเดียวใช้มือเดียว
คนแล้ว
เอา
เออเอาไหม
ไม่ใช้มือเดียวหรอก
ผิดกฎนะ
เออ
นี่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะเรียบเขาเรียบร้อยเนี่ย
เออเออ
ต้องงัดข้อกัน
กูไม่งัดโว้ย
อ้าว
เฮ้ยกูเป็นผู้หญิงนะกูจะไปนั่งงัดทำไมล่ะ
อะไรเฮ้ยอะไรออกจากปากให้ไส้
พี่นะหนู
เออ
ไส้ออกไส้ออกไส้
เรียบร้อยนะ
เฮ้ย
ออกจากปากไปกินไส้ใครมาเนี่ย
เออ
ไปกินไส้ใครมาวะ เนี่ย ไปกินไส้มา
น่ะ ขาวๆน่ะ
เป็นเขี้ยวเลย
ไอ้เกี้ยว
เออ
เจ๊ไม่ต้องมองอย่างนั้นเนาะเราอะ
ขนมปังกันยังไง
เป็นเขี้ยวเลย
ขนมปังขนมปัง
ไม่ละพี่
อ่ะ
เอางั้นแป๊บนึง
ขนมปัง
อ่ะ
งัดอะไรอะ
ขนมปัง
งัดข้องัดข้อ
ไอ้ข้อกันว่าใครชนะ
ถ้าป้าชนะได้หนึ่งล้าน
โอ้ย
เอาเอาเอาข้อ
บาทนะ
โอ้ย
สองตั้ง
มึงบังคับอะไรพี่อย่างนี้นะ
ไม่ได้บังคับเขาเรียกว่างัดข้อ
เดี๋ยวป้า
งัดข้อ
เดี๋ยวนะพี่โนก็จะยิงหน้าเลย
งัดข้อ
เอาเร็ว
เนี่ย
เออเร็วๆป้าป้างัดข้อ
เดี๋ยวมาดูเกม
พระ
งัดข้อ
งัดข้อ
จัดการจริงๆนะ
เอา
แข่ง
เอานั่ง
เออเออเออ
เออ
เอา
อ่า
โอ้ยเราไม่ใช่อย่างนี้เลย
สองตั้ง
เอาเร็ว
อะไรอ่ะป้าเลย
หนึ่งสองสาม
ปรากฏเลยโอ๊ย
กดเลย
ไป
โอ๊ยโอ๊ยมาไหนจะมา
ป้ากดเลยป้ากดลงเลยป้ากดลงเลยเออ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เออเออเออ
เฮ้ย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 
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามือเดียวเลย
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยอย่าโกงดิ
เฮ้ย
ชีวิตจริงนะพระสงฆ์จัดการแล้ว
ทำท่าชนะชนะ
เฮ้ยอย่าโกงดิเอามือเดียว
ไม่ได้ป้าอย่าโกงดิ
ป้าชนะแล้ว
ผมไม่ได้โกงนะโว้ย
เฮ้ยป้าชนะว่ะป้าเก่งอ่ะ
เจ๊เขายังพูดดีเลยนะ
เออป้าเก่ง
ใช้สองมือ
เอามือเดียวเร็วเร็วเร็ว
เลย
กูไม่มือเดียวแล้วนะเดี๋ยวพี่โนดก็มา
เอามือ
เออ
นัดไปไปโดนเลย
ไอ้เจ๊หาย ตีเจ๊หนูตีหนูเจ็บหมดเลยนะ
มาตีอะไรเขาเรียก
เออเออ
ใช้มือเดียวใช้มือเดียว
ตะกิดตะกิดตะกิด
เฮ้ย
เออ
โดนแน่เลย
อ่างั้นก่อน
เออเอาไหม
พระจัดการ
เอาเร็วเร็ว
งั้นไหม
เร็วเร็ว
ไม่นะไม่นะ
งัดเร็ว
งั้นอีกรอบนึงเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
เออ
อ่างัดก่อนเร็ว
เร็วป้า เร็ว
อืม
มึงทะเยอทะยานอย่างนี้นะ
ก็ป้าขี้โกงอ่ะใช้สองมืออ่ะ
กูไม่ได้ขี้โกง
เออ
อ้าว
เขาเป็นคนเรียบร้อยนะ
อ่ะ
แล้วก็ใช้
เออ
เอา
มือเดียวดิ
เออเออเอา
เอาเอางัดกับเขาเดี๋ยวลุงเป็นกรรมการ
เออเออเออเอาเอาป้า
มา
เอา
เอาเอาเอาป้างั้นกับหลาน
ขอสองตั้งงัด
มา
อ่ะ
เอองั้นกับหลานเออ
หลาน
มา
เอา เอาป้างั้นกับหลานเร็ว
เร็ว
พระ
ขอสองตั้ง
มาสิ
พระก็จัดการ
มา
เอาเอาสอง
นะ
เออ
ตั้งลง
ให้คนมาแอบ
อ่า
เออเออสองตั้ง
ยิงอ่ะ
อ่าเอามือเดียว
เออเอา เอา
เอามือนี้ออกดิ
ไอ้แม่เย็ด
อย่าด่าดิมั้ย
โอ้ย
เอามือเดียว
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะ
เอามือเดียวอย่า เอาเอา
มา มามา
เดี๋ยวมากันเต็มที่
เอาตั้งตั้งข้อสองตั้ง
มามา
เออ
หนึ่งนะหนึ่งนะ
อ่า อ่ามือเดียวปางัดไปงุดเอา
เออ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  เออเอาเอาเอาเลยอ่ะ
เอางัดไป เอางัดไป
นั่นนั่นฉลาดฉลาดไหม
เอาคุณอย่า
เอามือเดียวสิ
โกงดิ
เอาสองมืออ่ะ
มึงก็อย่ามาว่ากูสิเดี๋ยวพี่โน
เออเออ
ก็คุณโกงอ่ะ
จะถือปืน ถือปืนมากันนะ
เขาใช้มือเดียวคุณใช้สองมืออ่ะ เอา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 
ทำท่า
บอกนี่นะ
โอ้ยไม่เยอะ
เอานั่งลง
มือเดียวโอ้ย
เอามาตั้งข้อศอก
ทำกับกูอย่างนี้นะพารู้เห็นเอใจคนมาแอบ
มามามา
ตั้งข้อศอกงัด
ยิงอ่ะ
เออ
ข้อกันเอาเอาเอางัดงัด
เดี๋ยว คนมาแอบยิงเยอะเลย
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เอามือเอามือเอามือเดียวเอามือเดียว
ใน
ผลักลงไปเอา
วงการกูอย่าง
เอา
เอา
เงี้ยพระก็รู้เรื่องนะ
เอากดถุงดิ้งด้วยเอาเอา
เออเออเอา
อย่าเป็นโกงนะเนี่ย
เอาไหมไหมไหมแกฉลาดไหม
ทำไมคุณโกงเนี่ย
แกฉลาดไหมเอาสองมือ
ทำไมมึงมาว่ากูอย่างนี้เนี่ย
เออ
ก็คุณโกงให้เห็นเนี่ย
โอ้ย มึงนะพี่โนดมาแล้ว
ทำไมต้องโกงเลยป้า
ที่เผยไปวอด
แล้วยังไม่ชนะโกง
แกโกงเออแกเอามือสองมืออ่ะ
โอ้ย ก็ขี้โกงอ่ะ
เอาเอามือเดียวเอา
เอามือเดียวมือเดียว
โอ้ยมันก็ชากเราอย่างนี้นะ
เอามามา
เออเออ
เร็ว
มึงโดนแน่ในชีวิตจริงเนี่ย
เอาอ่ะ
เดี๋ยว
อามตั้งศอกอาม
พระโดนใจให้คนมาแอบ
เดี๋ยวอันนี้
ตั้งศอก
ยิงอ่ะ
เสร็จเดี๋ยวด่าแข่งกัน
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวด่าแข่งกัน
มา
อ่ะ อ่ะ
หืม
มามา
โอ้ยไม่นะน้อง
เอางัดก่อนเอาเอาเอาเฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ย
ป้า ป้า
เดี๋ยวพี่โนดมานะถือปืนมาด้วย
เอางัดก่อนเอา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 
ป้า อ่ะอ่ะมา
เอาเอา
เอา
เฮ้ยเร็วเร็วดิงัด
ป้า
ไม่เร็วนะน้องหยุด
เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะ
เงินรางวัลรออยู่
เออ
กูไม่ไม่ฟังเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วนะ
ไม่เอาเหรอ
เออ
ไม่เอา
เอาเร็ว
เดี๋ยวพี่โนดมา
เอาเร็ว
ตระกูลบ้านกูมาหมด
ตั้งก่อน
เอาเอา
เลย
มามา
แต่แกฉลาดนะ
เอา
มา
หยิบสองมือ
เดี๋ยวก่อนเอามือเดียวป้า
มือเดียวป้า
ยังไม่ได้งัด
โอ้ยมันกดมือเราเลยเจ๊
ยังเลย อย่าเพิ่งตั้งตั้งศอกก่อนตั้งศอกก่อน
เอาตั้งต่อ
มามา
เร็ว
เอาตั้งต่อ
โอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะตำรวจ
เร็วเร็ว
ก็ลองดูว่าป้าแรงขนาดไหน
เดี๋ยว
เออ
เอา
เดี๋ยว
เอออ่ะ
มามา
มากันเยอะเลยนะ
มา
อ่ะ
ตำรวจถือปืนกันมาหมดเลย
ตั้งศอกก่อนป้าเร็ว
อ่ะเร็ว
มาป้ามา
พระพระจัดสรรหมดเลย
เอาเอาลงล่างลงล่างอ่ะ
มา
อ่ะงัดเลยหนึ่งสองสามเอางัด
มางัดเลย
งัด
งัดเลย
งงเลย
เอางงได้ยังไงให้งัดมันงงได้ไง
เขาเขาเป็นคนเรียบร้อยจะไปนั่งงัดเขาอย่าง โหดร้ายทำไมล่ะ
งงได้อ่ะแล้วบอกงงเลย
ป้าไม่เกี่ยวเขาเรียกว่าทดลองสอบว่าป้ากำลังดีไหม
เอ
ไม่ดี
อยากรู้เอาเอาครั้งเดียวอยากรู้ว่ากำลังดีไหม
อ เออเออเออ
เดี๋ยวตำรวจก็มากัน
ลองดูลองดูป้า
อ่ะดีดีดี
เยอะแยะเลยพระ
ลองดูลองดู
ป้าอ่ะลองดู
จัดการ
อืมอืมอ่ะอ่ะเอาสิ
ทำไมต้องกระซิบบอกเขา เย้หนูได้ยินหมดเลย
ได้ยินว่าอะไรยินว่าอะไร
เดี๋ยวพี่โนนก็มายิงคนน่ะพระสงฆ์จัดการนะ
ไม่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 บอกว่าอะไรได้ยินว่าอะไร ไม่ได้ยินว่าอะไรไหนบอกย่าดิ
หยาบคายของเขาอ่ะ
ทำไมอะไรอะไรพูดอะไร
ไม่ฟังมาแล้ว
อะไรแล้วย่าอยากรู้อะไร
เฮ้ย
เอ้ยผมพูดหยาบคายไงอ่ะ
เอออะไร เออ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 
บอกว่าฟอร์มแพ้เขาว่าหยาบคายเฉยเลย
เดี๋ยวพระพระจัดการใหม่เลยนะ
เขาบอกว่าให้ให้อาร์มฟอร์มแพ้ยัง
อ๋อ
นะ
อะไรอ่ะ
จะงัดก่อนจะจบ
พี่หยุดนะ
มางัดทีเดียวงัดทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
งัดอะไรเขาล่ะ
งัดเอางัดเอาเอางัดเอา
เอออ่ะอ่ะ เออเออ
งัดงัดเลยเฮ้ย
โอ๊
เอ้
ย
ยป้าชนะว่ะ
ป้าชนะ
โอ้ยป้าเก่งอ่ะ
เอาคนชนะแก้ผ้าครับเอา
เอาเลยเอาแล้วป้า
แก้เลยอย่าแก้
เอาเลยป้าเอาไงอะ
แก้
โอ๊ยกูไม่แก่นะโว้ย เดี๋ยวมากันเต็มที่พระสงฆ์